วันนี้เป็นวันสุดฮ้ยเอ่อวัดดีฉจะิ้มแล้ว <c oughs> อ้ยวันนี้คือวันสบายที่สุดเลยตอนนี้อโอเคมาดูดีกว่าว่าตอนนี้มีขออยู่ในนี้มีังอยู่ใน,น แดดออแดดอ้อนี่บอกให้ต้องไปได้สักคำไปเป็นอะไรไอ้เอาวันน้ำมือแผดเอาวันน้ำมือแผดเอวันน้ำมือไอวันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันดีจะนีเป็นตรงเดือ ไเอะรจะมีสิ่งดีๆในวันนี้ไม่เอลไมกเกงเกยไม่ดีต้องเกรงเกยไปเหอะเมาเก้าได้ไงเาจะไม่ได้เมาเกลนาจะเสืเองงแหละเมาเกา้ามีสองมีสองมีสองห้องอะไรเป็นแมวเป็นแมวสวัสดีเจ้ามีหึ สวัสดีเจ้าหมีสองกุงไม่ใช่หมีสวัสดีหมีหนึ่งสวัสดีแมวสองสมยินาใครอยู่ข้างในก็สรุปเลยนะครับไอ้บ้าเป็นบีเมากาวนะครับสำหรับตอนนี้ ผมต้องแบกเปล่ากับบ้านนะครับ <laughs>